ล่าสุดพี่น้องคะแฟนคลับโพสต์ด่วนค่ะ อยากให้คุณย่านี หรือว่าคุณย่าของน้องต้นข้าวสุปรียาได้อ่านบทความนี้ ได้อ่านสำหรับคอมเมนต์ท่านนี้เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะ แฟนคลับหลากหลายคนค่ะ ต่างเห็นด้วยในบทความนี้ในเรื่องราวนี้ที่มี FC ท่านหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์ไล่ยาวถึงน้องต้นข้าวเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะว่าแอดมินได้อ่าน ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะ ก็ถูกต้องนะเนาะกับทุกเรื่องราวสำหรับเด็กคนนี้ นั่นเองพี่น้องคะก่อนอื่นนี้นะคะ จะเป็นทางครูตาลบ้านเพลงเนาะได้มีการออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าเนี่ยชอบคอมเมนต์นี้มากค่ะ ขออนุญาตนำมาโพสต์นะคะ ขออนุญาตย่านีย่าของน้องต้นข้าวด้วยนะคะ พร้อมกับข้อความนะคะที่บอกว่าขอให้ย่านีได้อ่านคือโดนใจ ตรงกับที่เราคิดเช่นกัน อยากให้น้องต้นข้าวรักษาแบบฉบับตัวเป็นของตัวเองพี่น้องคะและทีนี้ค่ะ มาดูคอมเมนต์บ้างสำหรับคอมเมนต์ที่ทาง FC ท่านนี้เนาะได้มีการคอมเมนต์ถึงคุณย่า ทาง FC ท่านนี้ค่ะ เพื่อนบอกว่าไม่ขออะไรมากนะคะย่า ขอต้นข้าว เรียนให้สูงที่สุด ต่อให้ดังแค่ไหนก็ไม่จีรังยั่งยืนจริงๆนะคะ อย่าให้น้องต้นข้าวมีภาระประจำมากเกินตัว การมีทีมงานคอยช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะทีมงานที่รักและห่วงใยกันจริงๆ ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เอาเท่านั้นนะคะ และผลตอบแทนก็ต้องมีแต่เป็นควรแบบว่า จ็อบแต่ละงานไป ไม่ต้องถึงกับเงินเดือนหรอก เพราะน้องยังเรียนหนังสือ ถ้ามีรายจ่ายประจำแต่ทำงานประจำไม่ได้ จะลำบากจะเครียดห่วงน้องกับญาติจากใจจริงค่ะ เห็นบางคนเนาะมาเสนอต้องมีคนดูแลเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งไม่จำเป็นเลยสำหรับวัยน่ารักใสๆของน้อง อย่างนี้ก็พอแล้วค่ะสำหรับต้นข้าวสุปรียา แค่นี้แฟนคลับก็หลงไม่ไหวแล้วสำหรับตัวน้อง นั่นเองพี่น้องค่ะคือจังหวะเนาะในการทุกๆอย่าง มันก็จะมีบางคนที่บอกว่า ต้นข้าว ชุดไหมลูกทำผมไหมลูกอย่างเงี้ยหลากหลายคนเนาะก็นี่แหละค่ะ FC ท่านนี้ก็ออกมาพูดเนาะว่าอยากให้น้องเป็นตัวของน้องดีกว่า ในเรื่องของชุดในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม ให้เป็นแบบที่ตัวเองเป็นดีกว่า ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ท่านนี้นะคะบอกว่าเนี่ยก็นั่นแหละเนาะก็อยากให้ใส่กระโปรง เคยดูต่ายอรทัยส่วนมากเขาก็ใส่กางเกงใส่กระโปรงแต่งตัวแบบสบายเรียบง่ายแต่ดูแพงนั่นเองแล้วแฟนคลับนะคะหลังจากได้อ่านข้อความบทนี้ไปเนาะก็ออกมาคอมเมนต์มากหน้าหลายตาค่ะกับเหตุการณ์นี้ บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ชอบในแบบที่น้องเป็น แล้วก็ใครดูถึงตอนนี้แล้ว ชอบน้องแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป ส่วนแอดมินนะคะ ชอบน้องในแบบว่าน้องเป็นตัวของน้อง ในการแต่งตัวอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยแล้วก็การร้องเพลงอย่างเงี้ยปัจจุบันนี้สวยแล้วแต่ก็นั่นแหละพี่น้องเนาะรู้ที่ว่าก็ อยู่ที่น้องแหละแล้วก็อยู่ที่คนรอบข้างด้วยว่าจะเป็นยังไงแต่ก็แอดมินก็ชอบแบบนี้ในการที่เขาแต่งตัวแบบเป็นของตัวเองสบายๆนั่นเองค่ะหลังจากนี้นะคะมาดูคอมเมนต์บางคนนะเห็นด้วยเยอะนะคะบางคนบอกว่าเห็นด้วยค่ะไม่อยากให้คิดจะทำงานร้องเพลงซะจนมีผู้จัดการและเอาผลประโยชน์จากน้องจนเกินปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยากให้น้องเรียนและทำงานช่วงวันหยุดที่เหมาะสมแต่งตัวเรียบง่ายน่ารักเหมือนเดิมย่าครูนิวอย่าเชื่อใครที่เข้ามายุ่งกับงานที่น้องต้นข้าวทำมากเกินไปนะคะเพราะเงินไม่เข้าใครออกใครระวังค่ะ ใช่ค่ะขอให้น้องต้นข้าวจำคำของครูสลาดูแลหัวใจตัวเองให้ดีที่สำคัญน้องต้นข้าวเป็นนักร้องได้แล้วคำโบราณกล่าวไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักมันสำคัญเรื่องการจัดสรรเวลาและบริหารจัดการความดังให้เหมาะสมเท่านั้นเองเรียงความสำคัญ 1 2 3 ให้ดีส่วนเรื่องการเรียนผอ.โรงเรียนอยู่ที่การน่ะออกมาประกาศบนเวทีจะดูแลเรื่องการเรียนของน้องผมก็สบายใจครึ่งหนึ่งแล้วครับประมาณนี้ค่ะจริงค่ะย่าและครูนิวอย่าลงนะคะประมาณนี้เผื่อว่ามีคนแบบว่าจะมาเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยเนาะก็ขอให้ คิดเยอะๆประมาณนี้ค่ะพี่น้องถูกต้องค่ะว่างก็ไปไม่ต้องไปอยู่สังกัดใครนะคะสบายใจแต่งตัวแบบนี้น่ารักอยู่แล้วธรรมชาติใสๆน่ารักบ้านๆน้องยังเด็กอยู่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะแต่งตัวแบบนี้เรียบร้อยน่ารัก แล้วก็เรื่องการเรียนเอาไว้ก่อนแฟนคลับบอกเนาะแล้วก็เห็นน้องพูดในเกือบทุกเวทีในการที่ว่าเรื่องการเรียนเด็กคนนี้ต้นข้าวสุปรียาคือเอาแน่เอาแบบเอาเต็มเอาเนียวพี่น้องคะเรื่องการเรียนของน้องเนาะทุกคนจะรู้กันว่าน้องคือแบบว่านี่แหละเรื่องการเรียนคือวันที่หนึ่งน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองพี่น้องค่ะก็ติดตามต่อไปสำหรับเด็กคนนี้รับรองทุกคนค่ะทุกคนจะแบบว่ารักเขายิ่งดูทุกวันยิ่งรักทุกวันกับเด็กคนนี้เรียกได้ว่าน้ำเสียงก็ไม่ธรรมดาเนาะแอดมินก็นี่แหละเพิ่งมาติดตามอย่างตอนนี้คือตกไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงเนาะแล้วก็แอดมินพี่น้องค่ะชอบน้องร้องเพลงดวงตาดวงใจใครชอบเหมือนกันไหมคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าแบบได้ไปดูเนาะสำหรับพี่อิงฟ้าอย่างเงี้ย cover เนาะแล้วก็ทางล่าสุดนี้คือเป็นพี่จ๊ะ พี่น้องค่ะจ๊ะอาสยามจ๊ะคันหูน่ะเพื่อนกับ cover เพลงนี้คือกันแล้วแบบเราไปดูเนาะรู้สึกว่า ว้าวเนาะเด็กตัวแค่นี้แต่ว่าระดับผู้ใหญ่ระดับศิลปินท่านสูงเพื่อนก็ออกมาติดตามน้องออกมารักน้องออกมาชื่นชอบน้องก็สำหรับวันนี้ก็น้องทำการแสดงที่จังหวัดชลบุรีเนาะแล้วก็ทำการแสดงที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีใครอยู่ใกล้นะคะอย่าลืมไปรับชมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมถ่ายลงกลุ่มให้เราได้เห็นกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวโมเมนต์น่ารักในการร้องของน้องคนนี้ขนาดดูในโลกออนไลน์ยังน้ำเสียงไม่ธรรมดาถ้าไปฟังสดๆหน้าเวทีจะขนาดไหนสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาเรียกได้ว่าเด็กคนนี้นะคะพี่น้องค่ะครบครันสักวันหนึ่งต้องไปฟังให้ได้ค่ะสำหรับน้องคนนี้ที่ได้มีการไปร้องก็ รอค่ะพี่น้องค่ะรอมาแถวขอนแก่นเนาะก็เถื่อจะได้ไปกันไปฟังกันค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา แฟนคลับก็ให้การตอบรับให้การชื่นชอบเยอะอย่างมากค่ะสำหรับเด็กคนนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะก่อนจะไปค่ะ ก็ขอให้ทางน้องนะคะ เดินทางไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยเนาะสำหรับวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ